เฮียรถชนไปชนโจ๊กไปชน เฮียตำรวจ
ไอ้เหี้ยเอามาไอ้เหี้ยแล้ว
ขับหนีดิเอามึงลงทำไม
อะไรอ่ะ
เอาลงทำไมอ่ะ
อ้าว
เอายิงตำรวจยิงดิยิงยิงยิงดิ
ไปดิ เอ้า เอ้ย
เอาเหี้ยอะไรเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว
อะไรวะเนี่ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
งง
ตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยก็มันเห็นแล้วมันควักปืนแล้วผมเลยลงยิงแม่งเลย
ไม่
โอ้โหเฮียแล้ว
เอารถตำรวจไปแล้ว ผมไปก่อนเดี๋ยวผมไปก่อน
ไม่ตำรวจมีกี่คนเนี่ยเอาเลยไหม
เอาดิเอาเลยไปไก่เลยเจอกันไก่
ตรงนี้เหรอ
เจอกันไก่
เฮ้ย
ไม่หรอกมารับดิ
ไอ
ไอ้ตายเพิ่งดิ
ชากูดูทรงแล้ว
ไอ้ตายเพิ่งดิใส่ชุดตำรวจก่อนยังไม่ใส่เลย มา
ใส่เกาะด้วยแป๊บ
คือตัวขาขับเลย
โจ๊กครับ
ไม่
ทำไมต้องกู
มึงฉลาดสุดเอาดิ
ยกย่องให้น้อง
ใครมา ข้างหลัง
เออไปเถอะ
โอ้ยมอไซค์ด้วย
ไปเร็ว402มาสอนอ402คือแก๊งเรานี่รูแปง
จบ
ไปทำอะไรวะ
ถามดิ
ไปแดง
อุ้ยมีคน โอ้สะดวกสะดวก โอ้นั่งแท็กซี่ไปด้วย
โอ้โห ไอ้โจ๊กเกาะคนอื่นเขากดกันยัง
ขอโทษ
ลงรถหน่อยครับพี่ชาย มาลงรถ ไม่ลงโดนมีดกูแน่กูบอกแค่นี้เอา taser ยิงมัน
มันชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยระวังระวังไอ้โจ๊กตายโง่กดยู
อ่า
กดยูเฮ้ย
ต้นมาเลย
กดยูดิ เอาเปิดมัน ถือปืนทำไมเนี่ยกดยู เดี๋ยวฆ่ามันเอง
กดดูดิ
กดยูด่วนๆไอ้โจ๊กบอกให้มันกดยูดิ
เอาเฮ้ยมึงกดยูดิ
เฮ้ยมันสู้กูมันสู้กู
อ๋อเฮ้ยพีเฮ้ยเฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เพื่อนยิงรถเฮ้ยเอาเฮ้ย
อย่าเฮ้ยอย่า
โทษโทษโทษ เล็งไม่แม่นโทษที
ผมกินขนมปังอยู่ผมยิงแม่งนัดเดียวเลยเนี่ย
โอ้โหยิงล้อรถดีงาม
ยางแตก
โอ้
สุขา
มาเดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้เอาที่ซ่อมมา
ไอ้โจ๊กมึงเข้าเมืองทำไมน้อง
ไม่ก็จะไปเบิกใหม่ไม่ใช่เหรอ
มึงไม่ได้ยินเหรอว่าซ่อมอ่ะมึงได้ยินไหม
ไม่เดี๋ยวซ่อมให้
ไปลงรถ
โอ้ยลงยากจังรถคันนี้
อ๋อทำแผลก่อน
มันเรียกลูแปงมาทำไมอ่ะยิงเลยไหม
ไปถามดิ โอ้มึงเก่งจังวะไอ้โจ๊ก
ก็อยู่ที่ เจริญเจริญนะ
รูแปงไม่อยู่ในดิสเขาด้วยอ่ะไม่อยู่ในดิสอเวจีด้วยอ่ะ
นั่นแหละ
ทำอะไรไม่ได้อ่ะปล่อย เล่นไม่ออนดิส
ไป
อยู่ห้องแจ้งความด้วย
อย่าไปปล้นที่ทำไฟฟ้ามันจะได้เงินเยอะ
ลงทางนี้นะ
ขี่ดี
แต่คนขับทันนะ
ๆโจ๊กเอาเลยเขาไว้ใจมึงกันเนี่ย
เป็นคนขับทันนะ
ไอ้โจ๊ก
อะไร
มึงทำอะไร เฮียรถชนไปชนโจ๊กไปชน เฮียตำรวจ
ไอ้เหี้ยเอามาไอ้เหี้ยแล้ว
ขับหนีดิเอามึงลงทำไม
อะไรอ่ะ
เอาลงทำไมอ่ะ
เอ้า
เอายิงตำรวจยิงดิยิงยิงยิงดิ
ไปดิ เอ้า
เอา
เอ้ย
เอาเหี้ยอะไรเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว
อะไรวะเนี่ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
งง
ตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยก็มันเห็นเรามันควักปืนแล้วผมเลยลงยิงแม่งเลย
ไม่
โอ้โหเฮียแล้ว
เอารถตำรวจไปแล้ว ผมไปก่อนเดี๋ยวผมไปก่อน
ไม่ตำรวจมีกี่คนเนี่ยเอาเลยไหม
เอาดิเอาเลยไปไก่เลยเจอกันไก่
ตรงนี้เหรอ
เจอกันไก่
เฮ้ย
ไม่หรอกมารับดิ
ไอ ใครมีทาโก้ขออันนึง
เอางี้ตำรวจครับได้ยินผมปะ
มีทาโก้ปะ
ตำรวจตำรวจ
ครับครับ
ตำรวจเนี่ยมีกี่คนนะครับ
ถามมีน้ำปลาไปแทน
เอาน้ำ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 มาเอาน้ำ
อืมในเซิร์ฟ ในเซิร์ฟเหรอครับหรือในดิส
เออ พอละขวดเดียวพอ
เอาแบบที่ตำรวจคิดว่ากำลังเสริมตำรวจจะลงมาได้อะ
พี่สุขาบักกี
ฮะ
พี่จอร์จผมรอไก่นะ
เดี๋ยวกำลังเรียกกำลังเสริมครับไว้
อย่ามาเยอะดิตำรวจผมมีไม่เยอะไวเปอร์ครับไวเปอร์เอง
ใครเนี่ย อ๋อโอเคโอเค
โอ้กูบักกี
อย่ามาเยอะผมมี3 คนเองนะ
เอาบักจีเหรอ
หาที่เลยครับหาที่
โอ้ตาย
เดินยิงครับตำรวจเฮ้ยไปบอกตำรวจก่อนกูเดินยิงกูไม่ตำรวจตำรวจประเมินผมสูงๆหน่อยดิผมไม่แคมป์ตำรวจ
แล้วเลย กี
จะอ๋อจะเล่นไหนฮะ
เจอบักจี
ได้ทุกที่เลยตำรวจ
ไม่ไม่แคมป์เนาะ
พี่จอร์จโดนตำรวจไล่พี่ผม
เอ้า
เอ้า
ไปที่สุขาหนีแล้วไอ้โจ๊กโอ้แล้วไอ้โจ๊กลงมามีรถปะเนี่ย
กูบักจีกูบักจี
เจ้าบักจีเมื่อกี้มันเทรดน้ำให้เขา
ไม่ แล้วมึงจะมีรถไหมโจ๊กอย่างเงี้ย
มีแต่มึงบอกตำรวจก่อนน้องผมบักจีขอหนีก่อนอะไรพูดไปดิ
อ๋อ
งั้นมันจะแดกกู
มาช่วยผมก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
ที่ไหน
2039 2039
โอ้
ตรงไหนวะ
2039ตรงไหนวะแป๊บนึง
เจอตำรวจคนหนึ่งมันลงเดินดันกับผมแล้วเนี่ย
โอเคไปสุขาไปเลย
แม่งลงทั้งเซิร์ฟแม่งไม่ได้ตั้งใจเลย
ไม่ตั้งใจด้วย
โอ้ผมตาย
ไม่
ใช่เหรอ
โอ้โห
ใช่ดิ
โอ้โห ทันไหมเนี่ย
หยาบแล้ว มาทันนะถ้ามาตอนเนี้ย
กูมาอยู่เนี่ย
เออ
มันกี่ตัว
เออมาเลยมาเลยตัวเดียวตัวเดียว
เราแม่งก็ไปซะโอ้โห
มันยังขี่วนรถวนรถดูอยู่
โอเค
โอ้
ไม่แล้วมึงเอารีบเอารถออกไปเกินอ่ะตังเอาจริงปะ
เออ
รีบเกินจริง
เอาสุขาจอดเนี่ยสุขาจอดไม่ต้องชนสุขาจอด
ชวนแม่งเลย นี่ไงมันเอาศพเพื่อนไปเอา
ไม่ได้เอาไปไอ้โจ๊กอย่าทักดิสโจ๊กอย่าทักดิสโจ๊กอย่าทักดิส
มันยังไม่เอา
โอเค
เมาส์มันหลุดจอเมาส์มันหลุดจอ
เอ้ยไม่ใช่จอร์จมันแม่งสองทางเลย
มันลงรถแล้วอ่ะ
เห็นแล้วเห็นละ ถือโลละ
ไอ้ตังไม่ต้องกดเกิดนะโหมันสี่
ไม่กดดี
กี่ตัวเนี่ย
จอร์จ
สุขาดูไอ้ตัวหน้าไว้เดี๋ยวดูหลังเอง
เดี๋ยวผมดูให้ ตอนนี้ห้าตัวพี่ตายสอง เอาให้อยู่นะ3 ต่อ 1
แตกหนึ่งแตกหนึ่งสุขาดูตัวหลังไว้
มันมาแล้วเหรอผมเห็นมันแค่ตัวเดียว
เออ
แตกแตก
แตกยังสุขา
สวย
แตกแล้วแตกแล้ว
เหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียว
ตัวเดียว มาไปไก่ก่อนเป้าเราไปไก่ก่อนเป้าเดี๋ยวมันลงมาอีก
ไม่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 ต้องเอาตูนให้ตายให้ตูนตายคือจบเลยโจ๊กรีบมา
กำลังไปกำลังลง
สุขาชุบไปตัง
เอาด้วย
เอ้ยไม่ได้นี่หว่ามันละเล
เอ้า ไม่ทันเดี๋ยวมันยิงเออ
พี่อุ้มขึ้นรถแล้วชุบได้นะตัวมันจะมุดรถ
จอร์จลงข้างล่างทันป่ะนะจอร์จอะ
ไม่ได้ไม่ได้สุขาต้องมาสุขามาสุขามาสุขามามาช่วยมาด้วย โดนยิงไปนัดหนึ่งแล้ว
เนี่ย
โหโดนยิงไปนัดหนึ่ง ไม่มีอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไงดีวะ
แม่งอืม
ตัวเดียว
ไปชุบไอ้ตังได้ไหมโอ้โหมันไกลอ่ะมันนาเลด้วย
โอ้โหไปซะนู่นเลย โอ้โห
ไม่ไกลมันไกลไปสุขายิงปืนอะไร
ไม่ไม่ไม่เขา โอ้โห
พี่ถอยมาหลังเนินได้ปะ
กูถอยแล้วถอยแล้วไม่มันทำอะไรมันไปช่วยไม่ได้ไอ้โจ๊กมายังโจ๊ก
กำลังลง
ปล่อยเลยสุขาปล่อยมันเลยมันไกลไป
ผม ถ้าตำรวจคนอื่นลงเพิ่มมาช่วยไม่ได้ใช่ปะเพราะว่าตอนเราดูมันมีแค่ห้าคนตอนติดคดี
ไม่มันสามารถเรียกได้นะกำลังเสริมอะแต่มันไกลอ่ะ
ใช่
สุขาไปอุ้มไอ้ตังก็ได้ไปอุ้มไอ้ตังแล้วหาวิธีชุบเลยสุขาปะ
อุ้มลงเนินด้านล่างอะ
เนาะ
ได้ ไม่ก็อุ้มชุบบนรถอะได้ หลังรถก็ได้
มันจะแดบไปเอารถเว้ย
อืม
เพราะมันเหลือแค่คนเดียว
<coughs>
แต่ถ้ายาแดบมันหมดมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเปล่าวะ สุขาอยู่กลางถนนเห็นไหม
ละ
ตำรวจมาเพิ่มเหรอเสียงรถอ่ะ
โอ้
เปล่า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 เขาขับ
เออตกใจหมดนึกว่าตำรวจ
เอารถมาบัง
ไอ้เฮ้ยหวั่นว่ะยาววิ่งมาก็หมดแล้วสุขา ตำรวจทวิตอะไรอ่ะ
มีเขตปะทะ
มันชุบกันได้เหรอตรงนู้นอ่ะโจ๊กมายังอ่ะ
ไม่รู้พี่สุขาชุบตรงนี้
ทุบแล้วเอารถบังอยู่
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่โจ๊กมายัง
ไม่เป็นไร
กำลังไป
เร็วๆโจ๊กเร็วๆเร็วๆโห
ลงแล้ว อยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
ถนนจี2050โจ๊ก
จอร์จอย่าดันเยอะนะถอยถอยเรื่อย
มัน ต้องดันเยอะดิสุขาไม่งั้นมันก็จะยิงสุขาฟรีอะดิ
ๆไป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 
ดันมาดันมาดันมาไม่ให้มันได้ตั้งดันมาดันมาดันมาสุขา
เอารถมันไปนะ
โอ้โห
ไม่เอาไว้ตังขับ
โอ้โหกูตาย
เอาตาย
มาตังมายัง
เอารถค้าง
ไม่ได้ค้างมันเร็วมากตัง
ไปแล้ว
โอ้โหกูตายเลย
ลงแล้ว
ตัง
ไหนวะ
นู่นเนี่ยถอยตรงแท้งนู่นน่ะเห็นนะ
โหตำรวจลง7 แล้วว่ะไอ้สุขาชุบก่อนได้ไหมไอ้ตังมาชุบเกาะแวะมาชุบก่อนได้ไหมแล้วค่อยตั้งใหม่อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ได้
ไม่มี
เดี๋ยวหาวิธีชุบก่อน
ไอ้ตังไม่น่ารีบออกมาเลยแล้วน่าใจเย็นหน่อยหนึ่งเมื่อกี้
เฮ้ยตำรวจมันเฝ้าอยู่ปะเนี่ยใช่
รถชนมาดิเอารถชนมันดิ
นี่รถมันเหรอ
เออ
เอาละชนนะ
ระวังคารถนะ
นั่นน่ะดิ ไม่กูไม่ตายด้วยเว้ยตำรวจ
มาชุบได้ปะกูกลัวตายหมดอ่ะเดี๋ยวตำรวจมันมาเพิ่มแล้วชุบกันไม่ทันอีก
อยู่ตรงนี้ตังตัง
เอางี้เอางี้ พี่สุขาลงเดี๋ยวผมเอายาวิ่งไปยิงแม่งเลย
เออตังไปตังไปสุขามาชุบโจ๊กมาตรงถนนจี
เฮ้ย แป๊บนึงไม่มีโล่
ทุบไงวะ
มาแล้วมาแล้วแต่ไม่รู้จะไปตรงไหนดีเนี่ยกูไม่ถูก
ทุบไอ้ตังไปแล้ว
โอ้ยมันแดดไปไกลมากชุบได้
เออชุบ
ตั้งรับสกอร์ก่อนได้ไหมแวะไปนิดนึง
รับแล้วมั้ง
ยัง
ตังทุบไอ้ตังชุบได้ปะ
โอ้โหแต่ถ้าเรายิงต่อนี่มันเหลือไม่กี่ตัวเองนะเว้ย
เฮ้ยตัง มันดันมาใกล้ๆแล้วตัง
เมื่อกี้ใครอุ้มอ่ะไม่ต้องอุ้มได้ปะคือปล่อยชุบเลยได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ได้ไม่ได้พี่สุขายิงหน่อยพี่ มันล็อกผมอยู่
ผมถอดเสื้อนะอย่ายิงผมนะ
เดินเข้ามาเถอะ
ด้านหลังเราอ๋อเพื่อน
เขากันมันอยู่
เดี๋ยวผมไปเอง
เดี๋ยวมันจะตายทีละคนนะดิมที่อยากให้ชุบเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวผมไอ้โจ๊กชุบได้โจ๊กชุบโจ๊กชุบ
ไม่มึงต้องรับสคอตมัน
ไม่มีสคอร์ไม่มีสคอร์
วัง
ตรงไม่มีสคอร์
ทำไมผมวิ่งช้าวะ
โจ๊กอุ้มพี่ไปแอบหาที่แอบรอชุบดิ
มึงต้อง F2 ไอ้ตัง
อุ้ยหล่นหลังมา
โอ้ ตายไม่ได้ชุบแน่กูบอกเลย
โอ้โห
ไอ้โจ๊กมันต้องมึงต้องรับสคอตโจ๊กแป๊บนึงอ่ะแล้วให้โจ๊กชุบกูอ่ะไม่งั้นมึงไม่ไหวแน่อะเพราะมัน37ด้วย
แล้วรับแล้วรับแล้ว
โจ๊กอุ้มชุบเร็วๆโจ๊ก
หาศพไม่เจอแป๊บนึงรอก่อน
ตำรวจมันรู้อ่ะ
เจอยัง
ศพไม่เด้งศพไม่เด้งรอก่อน
อ่ะได้ยัง
เด้งแล้ว
บนเขามีพี่สุขา
โจ๊กขอพี่ขอไวๆนะโจ๊กขอไวๆ
เพราะตำรวจมันเห็นเขาว่าเขาอยู่ไหน
เอ้ยมารวมกันเป็นกลุ่มก่อนได้ปะมารวมกันเป็นกลุ่มก่อนได้ไหม
ไปดิไปดิไปดิ
มารวมกันเป็นกลุ่มเดี๋ยวมันตายโจ๊กชุบเลยโจ๊กน้องชุบ
ไม่ตำรวจอยู่หลังไม่เห็นเหรอ
เออตายอยู่เห็นพ่อมึงเนี่ย มันมี5 ดาวโจ๊กไปไหนมันก็เห็นอยู่ดีเว้ยต้องให้เพื่อนอยู่โคบเว้ย
มามามาโจ๊กกูมาครบแล้วมึงมาตรงกูนี่ มาซอกนี้มาซอกนี้เร็วๆเออเลย
ซอกนี้เหรอ
ข้างหน้ามีตำรวจไอ้โจ๊กมึงไปไหนอ่ะ
นี่ไงอยู่ซอกเนี้ย
เออเออได้มั้ง
อ่ะโจ๊กพี่ขอไวๆเลย
อ่ะไม่มีเพื่อนบาดเจ็บ เหยียบสะดุ้งเลย
เอา
มาแล้วมาแล้ว
ชุบได้ไหม
ชุบอยู่ชุบอยู่
สุขามันมีเยอะไหมตำรวจมันมีกี่ตัวตรงเนี้ย
เนี่ยตรงเนี้ยของตัวของเขาอะ
ไม่ต้องไปยิงก็รอกระสุนน้อยรอมันดันดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เขากระสุนเยอะอยู่
โอเค
ตรงเนี้ยเกาะต่อแตกแล้ว เฮ้ยมีแดนมากับตัง
เจอแล้ว
โจ๊กไปอยู่ครบโจ๊กไปอยู่ครบโจ๊ก เจ๊คอยดูหลังโจ๊กคอยดูหลังให้เพื่อนโจ๊กคอยดูหลังให้เพื่อนดีกว่าเชื่อพี่ โหโลกกูหมดด้วยมึง
มามาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาผมก็โล่หมด เดี๋ยวผมดูหลังให้มา
แล้ว
โห ตำรวจมันไอตัวในไข่ว่าแม่งเห็นหมดทุกมุมเลยมันอะ ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้แม่งนาเล
มันเหนื่อยวะลวดอ่ะกูหามันไม่เจอว่ะมันอยู่ไหนใครเจอวะ
นี่ไงตรงรถไฟนี่ไง อยู่ตรงรถไฟเนี่ยเต็มเลย
ตัวเลย
โอ้ยเฮียโดนหลังเข้าหลังจากไหนวะ
โอ้โหแตก
แตกเหรอทุกขา
เออมันรู้
แตกไหม
น่าจะเป็นไอยองอะตัวเนี้ย
โอ้โหแตก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้โต๊ะไอ้ตังมึงยิงกูเปล่าเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยู่ด้านหน้าเลย
เหรอ ไอ้โจ๊กต้องเอาให้ได้อ่ะ
โอ้โหพี่อันยองชัวร์ทรงนี้
ใช่
เหลือโจ๊กคนเดียวอ่ะ
อัน คืออันยองมันรู้อะ
ไอ้โจ๊กอีกสองตัว
โจ๊กเอาให้อยู่
มึงมีโล่มึงสู้ได้โจ๊กมันนาเลสอง
รอหาไม่ต้องดันโจ๊กเราต้องรอมาเข้ามาหาเรา
สองตัวเองโจ๊กสู้ๆน้อง
แต่ถ้าพอเห็นมันชุบกันต้องดันเลยนะ
สองตัวมันอยู่ด้วยกันนะมันไม่ดันเนี่ย
รอเราก็ไม่ต้องดันโจ๊กเราใจเย็น
คุณ เออใจเย็นเลย สองตัวมันดันอยู่แล้วแต่มัน ไม่รู้อ่ะเออสองตัว
มาเพิ่มอีกแล้วน่ะนั่นไง
โอ้โห มันมีกี่ตัวทั้งหมดเนี่ย
เจ็ดตัว เจ็ดตัวตายไปกี่ตัวตายหลายตัวอยู่นะ
เฮ้ยเหมือนมันจะชุบป่ะ เฮ้ยมันลุกไปแล้ว
ไม่รู้อะ
ไอยองโคตรรู้ดีเลยอะ
ยาชุบก็ไม่มีอะเนาะ
กดเกิดแม่งอะไร
ไม่ได้นี่
ไม่ได้ดิ
แม่งเอ้ยพลาดอะโทษทีไม่น่ารีบเลย
มันกดเกิดนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
เกิดได้ไง
มันยังไม่ได้ใช้ยาชุบเลยจะมีเกิดมาตัวนึงอะ
ไม่ได้ดิ
ใช่เหรอโจ๊ก
ใช่
โอเค ช่วงเวลา 01:19 เขาไปขอดูโกโปรตำรวจแล้วกันชื่ออะไรรู้ไหม
ไม่รู้อยู่ไกลมองไกลแต่มันแบบมันพึบนอนอยู่แล้วพึบขึ้นมาเลยอ่ะ มันไม่
แต่ว่ายังไม่ชุบใช่
ไม่เห็นใคร
เฮ้ยอยากใช้ยาชุบว่ะโจ๊กก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีหมดแล้ว หรือว่าตากูบาดละ โอ้โหมาเต็มเลยจ้าจ้า
โจ๊กตรงศพกูโจ๊กตรงศพกูข้างหลัง
กูเห็นแล้วเต็มเลยเต็มเลย
ตัวนึงข้างหลัง ไม่ได้ตั้งอ่ะเนาะเมื่อกี้เนาะ
อืม
มันกระทันหันไปอ่ะ
ยังไม่ได้เริ่มเรื่องเลย <chuckles>
โอ้โหกูตาย
โอ้โห
โหโจ๊กโอ้โห
โอ้โห
ระดับโจ๊ก
แฮมเบอร์เกอร์ไง
โจ๊ก
ได้สวนมันปะน่ะ
กูนึกว่าได้แค่ตัวสองตัวเฮีย
มันลุมกูจอด
<chuckles> ให้เขาหน่อย
โอ้ยอยากแก้ว่ะแม่งฉุนว่ะ
ไม่ตำรวจมันกดเกิดเปล่าเมื่อกี้
มันแฮมเบอร์เกอร์เลย
ใช่เหรอมันกี่ตัว
สี่ห้าตัวเลยมาบะเบาบะบับเนี่ย
แบบโอ้แบบ กดเรากดเกิดแล้วชูมือเลยไหม
โอ้ เออมันก็ต้องอย่างนั้นแล้วปะก็เกิดชูมือ
ว่าจะบินแพงว่ะ
กดเกิดแป๊บนึงตำรวจ อ๋อกดเกิดชูมือไปเลย
ชูมือขึ้น
โทษทีพี่เมื่อกี้โอ้โหพลาดผมพลาดเอง
หมดแล้วเนี่ย เอามา ไม่น่ารีบมาเลยตามไงให้ไม่มาก็จะมันจะพอ
เฮ้ยไวเปอร์
ว่าไงครับ
CM ไหมเนี่ยไอ้หนุ่ม
CM อะไรเนี่ยสี่คน
เหี้ย
ไม่คนละแก๊งนะ
มันห้ามเกินกี่คนอันยอง
มีกี่คน
มีสี่คน
โอเคโอเค
ไม่มี CM ไม่มี CM
ไปเข้าตาราง
กูยังไม่ได้ตั้งตัวเลยโอ้
เข้าคุกเข้าตารางอ่ะ
เอาน้อยๆที่อยากแก้อีกรอบว่ะเอามาเจ็ดคนเนี่ยรายชื่อเดิมอ่ะ
ทำไมปืนกลมันแรงจังเนี่ยยิงกูไม่กี่นัดกูเกาะหายเลยเนี่ย
ใช่เหรอยิงหัวเปล่า
ปืนกลใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
ยิงหัว
โอ้เซิร์ฟบั๊กกันดิ
ขออยากแก้เนี่ยอยากแก้7คนเนี้ย ไม่ได้ตั้งตัว
ได้
ไปออกคุกก่อนออกคุกก่อนน้องออกคุกก่อน
ตำรวจก็ไม่ได้ตั้งตัวเลยไวเปอร์
สองคนแรกก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันนะดิ
แหม GD มาด้วยนะ
แม่งฟึดฟัดว่ะ
ย้องขับ
ใครฟุตฟัดพี่
กูเนี่ย
หงุดหงิด
อ๋อหงุดหงิดฟึดฟัด